Ike, say that. Bitches can play, cause I let it play. Diamonds on skate, diamonds roller blade. Shawty in love, shawty wanna skate. Mil on me, two mil on me, three mil on me, ten mil on me. I just drip on me, I just drip on me, drip on me, I just drip on me.
ไอ้เหี้ย มึงดูดิ เจอเกมเหี้ยอะไรแบบจำลองการบวชไอ้สัตว์ <laughs> อย่างปั่นเลยเหี้ยเดี๋ยวกูลองเล่นดู อ่าแน่ๆเลย สร้างอะไรด้วยวะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวดูคอมเมนต์ดิ คืออะไรครับเนี่ย นานี้ <laughs> โซซี่โซซี่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่างงี้ต้องเล่นแล้วไม่ได้แล้วเหี้ยเข้าวัดออนไลน์ จัดเลยโหลด เดี๋ยวเดี๋ยวโหลดมาเล่นนะ ไม่ต้องตกใจนะเสียงเหมือนมัคคทายก อ่ะเราข้ามไปก่อน ท่านคือเจ้าอาวาสที่มาใหม่ ความโกลาหลตลอดสายที่ทำให้วัดได้รับความเสียหายไปมากกว่าครึ่งแล้ว งานใหญ่เพื่อทำการฟื้นฟูวัดขึ้นอยู่กับท่านแล้ว
Nope.
คลิกไปยังผู้คนที่เดินผ่านไปมาเพื่อให้พวกเขาเข้าวัดพวกเรา เดี๋ยว
Hello?
แล้วมีมีคลิกเรียกคนเข้าวัดเดียว สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดคือการซ่อมแซมภายในอาราม ภายในอาราม ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเหลือเพียงแค่รูปปั้นดินเผา เออตั้งเบาะรองก่อน คลิกที่ปุ่มสร้าง สร้างอะไรเนี่ยเบาะรองคืออะไรวะ อ๋อ ที่นั่ง ที่นั่งของผู้แสวงบุญ คำนับหนึ่งคำนับสองคำนับสาม
Ring, ring, ring.
กับกับเออเออยังไงเนี่ย ข้าตั้งเป้าหมายเล็กๆน้อยๆสำหรับการฟื้นฟูวัดของพวกเรา ถ้าเจ้ายังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ก็มาหาข้าที่นี่ ที่นี่
Message.
ซื้อสำเร็จแล้ว แล้วไงต่อเนี่ย คือ ต้องใช้ตังค์อ๋อขาดตังค์ แล้วต้องไปเรียกคนมาดิอ๋อ เรียกคนมาคำนับ ไปเข้าวัดเข้าวัด เข้าวัดเข้าวัดเข้าวัด ไป อ๋อเราคลิกได้ทุกคนเลยนี่หว่า ไป ไปไปไปเข้าไป จะโกยเงินเงินเยอะๆ บริจาคได้เลยนะครับห้าสิบบาท ห้าบาทสิบบาท ไปเข้าวัดเข้าวัดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้ว คนดี คนดี คลิกคลิกแล้วมันมีขึ้นคนดีคนดี ขอชื่อเสียง น่ะนี่คืออะไรเนี่ยคนดีทั้งนั้นเลยแต่ ไปดูในวัดดิ โอ้ยมีต่อคิวด้วย ต่อคิวทำบุญออนไลน์ ก็เก็บตังค์ มันคำนับกี่ทีวะมันว่าอยู่เดี๋ยวลองนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวมันไหว้เจ็ดทีเหรอคนพุทธเขาไหว้สามทีไม่ใช่เหรอ อวยพรให้ฉัน อวยพรให้ฉัน ฉันรอคืออะไรวะ ไปหาเงินก่อน <laughs> ไปหาเงินก่อนหาเงินมาบริจาคเยอะ อวยพรโรงเรียน อวยพรโรงเรียน โรงเรียนอะไรโรงเรียนวัดเลย กลับไปอ่านอ่านอะไรวะอ่านหนังสือ ไปไปไปหาเงินก่อนไป ไปไป แต่เอาเงินมาให้ให้กูก่อน เออคำนับเข้าไปคำนับเข้าไป ต้องสร้างเบาะเยอะๆป่ะวะ คนจะได้มาแบบว่าเยอะๆ อ๋ออันนี้ เออซื้อสำเร็จ เดี๋ยวอะไรขึ้นมา ปู่เอ๋อ เจ้าอาวาส เจ้าต้องอดทนต่อแรงกดดัน นี่คือเงินบางส่วนที่ข้าเคยเก็บไว้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อยู่ๆก็มีพระมาให้เงินด้วย อวยพรให้ฉันอวยพรให้ฉัน อวยพรโรงเรียน สรุปเราสร้างอะไรได้บ้างอันนี้ศูนย์บาทนี่หว่า ไปไปเข้าวัดเงินไม่พอไปไปไป เร็วเร็ว ไปไปเราคนดีเข้าวัดคนเข้าเข้าวัดเร็ว เราคนดี หมดละ stamina ข้างล่างหมดละไอ้รูปสายฟ้า อู้เงินเต็มเลย วางเงินเอาไว้อย่างนี้มันไม่หายเหรอวะ เดี๋ยวก็โดนเด็กวัดขโมยเงินหรอก เราต้องอัปเกรดวัดเลยละต้องมีเทวรูป ศรีมหาราชสวรรค์ เอามาเอามา เพื่อจะได้เงินมากขึ้น เราต้องเป็นเจ้าอาวาสที่บริหารได้ดีที่สุด สร้างสร้างชื่อเสียงไป ทั่วโลก ต้องเป็นศูนย์กลางแห่งพระพุทธศาสนา อิตังเม โป้งรวย เร็วเข้าวัดเยอะๆ ต่อไป รั้วตะวันตก คืออะไรอะรั้วตะวันตก เดี๋ยวดูอย่างอื่นกัน เออเราไม่มีแท่นบูชาได้ไงต้องมีแท่นดิ ซื้อสำเร็จอ่ามีแท่นบูชาแล้ว อืมมันต้องมีอะไรดีกว่าแท่นบูชาดิ หน้าต่างไม่เอาไม่เอาไม่เอา หน้าต่างเชิงเทียนเชิงเทียนก็น่าสนใจ เอาอะไรที่มันเป็นพระพุทธศาสนาก่อน ทำไมต้องเบิ้ลเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งไว้เพียงพอ นี่อะพอแล้วเนี่ยเต็มเลย โอ้ยยิง ยิงสร้างยิ่งได้เงิน เงินทั้งนั้นเลย เราต้องสร้างวัตถุเยอะๆ เออเพิ่มความศรัทธา มันปลดเท่าไหร่ห้าร้อย ไม่พอได้ไงอ่ะ แต่มันมีเงื่อนไขอ๋อมันมีเงื่อนไข อัปเกรดธูปสอง อัปเกรดธูปเหรอ ไหนวะธูป อืม ไหนวะธูป แท่นบูชาเหรอ ไม่รู้ คืออะไร เกตธูป อ๋อต้องการไม้หนึ่ง แล้วไม้เอาจากไหน เดี๋ยว ไม่รู้ลองสร้างสร้างไปก่อน ต้องการ ธูป ต้องการดิน คืออะไร ไปดูข้างนอกดิ ใครเนี่ยไม่ไม่คุ้นเลย ชาวนาเหรอ มีชาวนามีชาวนามาเดินด้วย ชาวนาปรากฏตัวขึ้น เข้าวัดเร็วเร็วชาวนาทำบุญบ้างอย่ามัวแต่ทำนา มาบริจาคให้เจ้าอาวาสด่วนเลย เจ้าอาวาสต้องการเงินมากๆมีวัดแล้ว <laughs> แต่ว่าจะพูดว่ามีวัดแล้ว ไม่มีคำอื่นเหรอ สเตมิน่าหมด มีบิณฑบาตด้วย แล้วอยู่หมู่บ้านไหนเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวเราอยู่ตรงไหนเนี่ย เออเราน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ เออไปบิณฑบาตใกล้ๆคลิกไม่ได้อะ
Nope.
ล็อกทูบห้าสิบ โกดังว่างเปล่าเลย อ๋อ อันนี้ปะ อัปเกรดภายนอกเหรอ ได้ยินว่าวัดที่ทรุดโทรม บนเขามีเจ้าอาวาสคนใหม่ ชาวบ้าน คาดหวังว่าจะสามารถฟื้นฟูวัดได้ เดี๋ยวพระทำนาทำสวนอะไรด้วยฮะ ก็ได้มั้งพระญี่ปุ่นสมัยก่อน
Message.
เฮ้ยทำไม stamina เยอะอ่ะอ๋อ นึกว่าเลขหนึ่ง มันทับนี่หว่า คนดีคนดีเข้าวัดแล้ว ดูตัง ตังก็วางให้เกลื่อนเลยไม่มีคนขโมย
Ring, ring, ring.
ธูปไม่เพียงพอ ธูปหาจากไหนวะ แล้วมันเก็บไม่ได้เหรอพวกของ ตัง หนึ่งทับหนึ่งคืออะไร อ๋อห้องเจ้าอาวาส มีกุฏิพระด้วย ทำเงินหล่นเหรอ มีคนกำลังนอนหลับ ไม่สามารถย้ายเตียงได้ คนนอนในห้องด้วย เด็กวัดนี่ว่ะเนี่ยเด็กเด็กเด็กวัด อ้าวตื่นแล้วเด็กวัด ไปไปไปเข้าไปทำบุญ ไปทำบุญทำบุญ มีอยู่หนึ่งพันทำอะไรได้ สร้างได้ยัง ไม่ได้ นี่ไง ได้แล้ว มีหน้าต่างแล้ว มาอุดอู้แล้ว สร้างให้หมดเลย หาหินจากไหนวะ ไปเข้าวัดแล้วคนดี เออรู้แล้วมีวัดแล้ว ได้รับเมื่อได้ดูวิดีโอ เฮ้ยอยากบิณฑบาตอะ คงจะเฟี้ยวหน้าดู อ๋อบิณฑบาตแล้วได้รับของนี่ไม้ แต่ทำไมไปไม่ได้อะ คนเดียวนี่หมายถึงบิณฑบาตได้หลายคนเหรอวะ เพิ่มเติม มีการดูวิดีโอ ขี้เกียจอ่ะขี้เกียจดูอ่ะ มีทูบอยู่สิบห้า มีทูบอยู่สิบห้า ต้องการไม้อ่ะ เรา สร้างไปก่อนแล้วกัน ตอนแรกมันสร้างได้การหิน อะไรลองใช้ มีปลดล็อกผู้คนด้วย มีแบบคนเดินเข้าไปเองแบบไม่ต้องเรียกเลยเนี่ย เนี่ยตาลุงเนี่ยเห็นนะ เนี่ยเดินเข้าไปเองเลย คงแบบเกมนี้แบบว่าต้องปล่อยให้มันคนเดินเข้าไปเองเหรอมั้ง stamina มันต้อง ต้องดูวิดีโออ่ะ ถึงจะได้ได้นิดเดียวด้วย คือแบบ ปล่อยทิ้งไว้แล้วค่อยมาเก็บทีเดียว ตังค์อ่ะ แล้วอัปเกรดไปเรื่อยๆ เนี่ยแบบเน้นว่าอัปเกรดแต่ตรงเนี้ย อัปเกรดแต่ตรงเนี้ย ทั้งหมดเนี่ย เพื่อขยายรอบๆตรงเนี้ยไปเรื่อยๆขยายวัดที่ทรุดโทรมเนี่ยเนี่ยนะที่มันพังๆอ่ะ ขยับไปเรื่อยๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
หาดิน หาก้อนหินหาไม้อะไรพวกเนี้ย เข้าวัดเข้าวัดเรา เราคนดีเข้าวัด ไม่รู้ปล่อยทิ้งไว้ตังหายไปแต่มันก็น่าจะได้ ไอ้เด็กวัดขโมย ดูดิในในห้องนอนมีเด็กวัดนะ
อ้าวมีเด็กวัดด้วย อืม ขอนอนก่อนนะ ไม่ไหวไม่เพลียเหลือเกิน นอนนานไปแล้ว เดี๋ยว ต้องจ่ายค่าที่พัก กุฏิ ไปละ นอนแป๊บเดียว ทำงานวัดต่อ กวาดลานวัด เด็กวัดนี่ ต้องทำยังไงเนี่ยไปเรียกคนข้างนอกเข้าวัดดีกว่า เข้าวัดเข้าวัดคนดีคนดี ใคร ตังค์วะเนี่ย เด็กวัดขโมยตังค์ก่อน
สำนักหนึ่งสำนักสองสำนักสามสำนักสี่สำนักห้า สำนักหก สำนักเจ็ด อ้าวเสร็จแล้วว่าเสร็จแล้วไปละโอ้ทิ้งตังค์ไว้เลยนะ
เออวันนี้ลุงรู้สึกดวงไม่ดีเลยลุงขอมากลับพระก่อน แล้วไปหาเงินต่อเอาเอาเงินไป นี่ก็เด็กวัดอีกคนหนึ่ง เออเดี๋ยววันนี้ก็ไว้เท่านี้แหละ คงต้องอัปเกรดอีกเยอะแล้วมันคงใช้เวลานานเลยแหละ แล้วก่อนไปขอสร้างอะไรสักอย่าง สร้างอะไรได้บ้างนะ อืมเหมือนยังไม่ได้อะ มีเงินอยู่พันห้างั้น นี่สร้างพระพุทธรูป ขาดหิน ขาดหิน ไอหินจากไหน สงสัยรับจากการดูวิดีโอตรงนี้มั้ง เพิ่มคนเพิ่มเงิน เออเอาไว้แค่นี้แหละเท่านี้ก่อน บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ กับมัคคทายกโอม